การรักษาด้วยคลื่นกระแทกหรือคลื่น shock wave นะครับเป็นการรักษาที่เราจะปล่อยคลื่นกระแทกนะครับลงไปบริเวณที่มีอาการบาดเจ็บนะครับเพื่อที่จะกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยเกิดการบาดเจ็บอ่อนๆนะครับหรือว่า re-injury นะครับจากนั้นเนี่ยร่างกายจะพยายามซ่อมนะครับเป็นการ re-healing นะครับซึ่งการซ่อมนั้นเนี่ยจะช่วยลดสารสื่อประสาทความเจ็บปวดนะครับทำให้การเจ็บปวดในบริเวณที่กระทบเนี่ยลดลงครับสามารถทำได้หลายกรณีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปวดบ่าปวดไหล่นะครับปวดหลังปวดข้อมือปวดข้อศอกปวดข้อเท้าหรือว่าปวดฝ่าเท้าก็ตามสามารถทำได้หมดเลยครับผู้ป่วยส่วนใหญ่จะอาการดีขึ้นอาการปวดเนี่ยจะลดลงประมาณ 50% หลังการรักษาครั้งแรกในกรณีที่เป็นไม่เยอะนะครับหรือว่าเพิ่งเริ่มเป็นครับเครื่องมือ shock wave นะครับมีความปลอดภัยสูงได้รับการรับรองมาตรฐานจาก FDA ของประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็ได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยาของประเทศไทยด้วยครับ มีด้วยกันทั้งหมด 2 แบบนะครับก็คือ Radial Shock Wave แล้วก็ Focus Shock Wave ครับ Radial Shock Wave ก็เป็นคลื่นกระแทกเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าการกระจายพลังงานจะไม่เหมือนกันจะเป็นการกระจายพลังงานไปทั่วๆและการลงลึกเนี่ยจะลงประมาณ 3-4 เซนติเมตรนะครับนับจากผิวการลงลึกเนี่ยจะลงตั้งแต่ผิวเป็นต้นไปเลยในคนไข้บางคนที่ช้ำง่ายก็อาจจะมีอาการช้ำได้ถ้าเกิดว่าใช้เป็นตัว Radial Shock Wave นะครับ Focus Shock Wave นะครับเป็นการรักษาที่ลึกและตรงจุดนะครับคำว่าลึกเนี่ยก็คือลึกได้ประมาณ 10-12 เซนติเมตรเลยส่วนคำว่าตรงจุดเนี่ยคือการใช้ Focus Shock Wave เนี่ยจะเป็นการปล่อยพลังงานลงไปจุดบาดเจ็บโดยเป็นการรวมพลังงานไปที่จุดจุดเดียวซึ่งการรักษาเนี่ยจะค่อนข้างตรงจุดและได้ประสิทธิภาพมากกว่าครับ และอีกจุดเด่นหนึ่งของ Focus Shock Wave นะครับ Focus Shock Wave เนี่ยถ้าเกิดว่าเทียบกับตัว Radial Shock Wave จะลดปริมาณครั้งการรักษาได้นะครับลดลงได้ประมาณ 30% เลยสมมุติว่าเรา ต้องทำ Radial ประมาณ 10 ครั้ง Focus อาจจะเหลือประมาณ 6 ครั้งเป็นต้นครับ ก็ขึ้นอยู่กับแพทย์ประเมินนะครับถ้าอาการปวดค่อนข้างตื้นก็สามารถใช้ตัว Radial Shock Wave ได้แต่ถ้าเกิดว่าอาการปวดเนี่ยค่อนข้างลงลึกลงไปเนี่ยใช้ Focus Shock Wave จะเหมาะสมกว่าครับ